ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 294 ตอน หลวงปู่สวงข้ามฟ้า ไปช่วยลูกหลานที่สิงคโปร์ ตอนจบ จากคลิปที่แล้ว ที่เธอให้เหรียญหลวงปู่สวงกับเพื่อนสนิท และให้เพื่อนตั้งจิตอธิษฐาน ท้าให้หลวงปู่ช่วย เพื่อให้หายจากการติดเชื้อโควิดภายใน3 วันนั้น เพื่อนเธอซึ่งไม่เคยรู้จักกับหลวงปู่สวงมาก่อนเลย จะเชื่อ และทำตามที่เธอบอกหรือไม่ เรามาฟังเรื่องราวกันต่อเลยครับ
เธอเอามาให้แฟนเธอมาเอาพระหลวงรูปหลวงปู่แล้วไปไหว้ ไปวางไว้ในน้ำแล้วก็อธิษฐานจิตสวดมนต์แล้วก็ขอบอกว่าถ้าเกิดลูกหายโควิดภายใน3 วันแล้วลูกจะเอาเงินจำนวนเท่านี้ไปทำบุญ ทำระฆังแล้วก็ทำบุญซื้อที่ดินเป็นจำนวน3,000
อืม อืม
บาท
อืม
เชื่อไหมคะแค่2 วันเอง <chuckles> 2 วันเอง
อืม แล้วก็
แค่2 วันเอง
เขาเพื่อนเขาใช้อะไรไปแช่น้ำนะเอารูปอะไร
เดี๋ยวหนูจะถ่ายรูปไปให้ดูค่ะอันนี้หนูทำบุญมาแล้ว
เป็นรูปภาพเหรอ
ค่ะเป็นเหรียญ
เหรียญเหรอ
ค่ะเป็นเหรียญ
เหรียญของที่ไหน
หนูเพิ่งจะได้มาจากสะพานบุญที่ว่าหนูชอบทำบุญไงคะ
เออเออเออ
นู่นทำบุญทีละ5,000ทีละ3,000ทีละหมื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูจะชอบทำแล้วแต่ปัจจัยแล้วแต่อันกำลังของหนูได้มาอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม อืม อืมอืมอืม
แล้วทีเนี้ยเขาก็ได้ให้เหรียญเหมือนกับ คุณอริชัยไงคะที่ว่าหนูทำบุญไปอย่างเงี้ยค่ะคุณอริชัยก็มอบเหรียญมาให้หนูอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม จ้า
คือเหรียญจะถูกจะอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องไปที่คิดว่า ขอให้เราศรัทธาพอ แล้วทีเนี้ยเขาไม่รู้จักหรอกเพื่อนหนูนะเขาไม่รู้จักหลวงปู่สวงแต่หนูเวลาเกิดปาฏิหาริย์เกิดกับหนูนะหนูจะไปเล่าปาฏิหาริย์ให้เขาฟังแต่เขาไม่เชื่อหรอกแต่เขาเป็นโควิดแต่ทีเนี้ยเขาก็เลยบอกจะเชื่อไม่เชื่อก็ไม่รู้นะแต่ว่าเอาไปลอง
ใช่ใช่ อืม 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 อืม
แล้วระลึกถึงท่านระลึกถึงท่านแล้วก็เอามาอาบน้ำ
อืม อืม
จริงๆแล้วหนูก็บอกให้เขาไปเอาไปแช่น้ำแล้วก็เอามากินแต่เขาเป็นคนแบบกลัวเขาไม่เชื่อด้วยเขากลัว
อืม อืม อืมอืม
ลองดูซิว่าปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นภายใน2 วันเองค่ะคุณอริชัย
อืม
เชื่อไหมว่า พอวันแรกเป็น
อืม
วันที่สอง ทั้งวันเป็นพรุ่งนี้เช้า ไม่เป็นแล้วไม่มีขีดแล้วมีขีดเดียว
อืม อืม
ดูดิ อู้แล้วทีนี้เขาบอกอู้โทรมาหาหนูหนูตื่นเต้นพวกหนูกำลังกินแบบว่า ปาร์ตี้กันอะไรอย่างเงี้ยโอ้เขาตื่นเต้นใหญ่เลยโอ้ย
เหรอ เรายังกล้าไปปาร์ตี้อีกเหรอ
ค่ะ ไม่พวกหนูปาร์ตี้อยู่ที่บ้านเขาอะกักตัวอยู่ที่บ้านค่ะ
อ๋อ อืม
อาแล้วทีเนี้ยเขาดีใจไงคะเพราะว่ามันแค่2วันเอง
อืม
แล้วเป็นไปได้ไงเพราะว่า2วันโควิดจะหายใช่ไหมคะจริงๆต้องเป็นความเชื่อแล้วก็คุณต้องเชื่อแล้วคุณต้องแบบ
ใช่ใช่
ศรัทธาด้วยหนูก็บอกเขาบอกว่าต้องเชื่อแล้วเราก่อนที่จะสวดมนต์เนี่ยก็ขอมองหน้าหลวงปู่นะที่เหรียญหนูเอาไปให้เนี่ยแล้วก็
อืม อ๋อ อ๋อเป็นเหรียญใช่ไหมไม่ได้เป็นรูปใช่ไหมเป็นเหรียญใช่ไหม
ค่ะเป็นเหรียญค่ะเป็นเหรียญ
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็อธิษฐานจิตแล้วมองหน้าท่านแล้วอธิษฐานจิตหนูบอกว่าอย่างเงี้ย
อืม
แล้วทีนี้หนูก็บอกว่าเอาไปจุ่มน้ำตอนแรกหนูจะให้เขาเอาไปจุ่มน้ำกินด้วยซ้ำแต่ว่าเขาบอกว่าเขากลัวเขากลัวเขาก็เลยไม่กินเขาก็เลยเอาไปแช่น้ำแล้วมาพรมหัวมาอาบน้ำอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืมอืมอืม
ปาฏิหาริย์ได้ไหมปกติเนี่ยโควิดต้องประมาณ6วันถึง7วันนะคะเชื้อถึงจะจางอันนี้แค่2วันเอง
อืม
ก็ไม่มีเชื้อแล้ว
อืม
แล้วทีนี้เขาก็มาตรวจอีกรอบนึงตรวจตรวจตรวจเช้าตรวจเย็นตรวจเช้าตรวจเย็นตรวจซ้ำตรวจก็ไม่มี เขาก็เลยบอกว่าเราบอกว่าซันนี่ฉันไม่มีโควิดแล้วโอนตังให้ฉันหน่อยนะไอโอนตังไปทำบุญ
อืม อืม
สร้างหอระฆังแล้วก็ซื้อที่ดินหน่อยนะ3,000 บาทเขาบอกว่าอย่างเงี้ยหนูก็เลยโอนไปให้พี่เขาอะค่ะแล้วก็ปาฏิหาริย์ถูกหวย
อืม อืมอืม อืม
ถูกหวยอีกครั้งหนึ่งถูกหวย หนูดูคลิปของคุณอริชัยเนาะทุกคลิปทุกคลิปทุกคลิปหนูก็จด
อืม
อันไหนที่เขาฝันแล้วเขาจดจดจดตามดูทุกคลิป
อืม
แล้วทีเนี้ยหนูก็เลยฝันเห็นพญานาค
อืม
หนูฝันเห็นพญานาคแล้วทีนี้พญานาคเป็นงูตอนแรกเขาเป็นงูตัวเท่าขาใหญ่เนี่ยนะคะ
อืมอืม
เขาก็เลื้อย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 ไปเลื้อยไปไปจุ๋มตรงบ่อน้ำแล้วก็กลายเป็นผู้ชายแล้วทีเนี้ยตรงหน้าผู้ชายเนี่ย
อืม
เออตรงสโลงอ่ะเป็นตัวเลข
เออ
เป็นตัวเลขเขาบอกว่าเขาตามหาหนูนานแล้วเขาจะเอาหนูไปอยู่ด้วยเขาบอกว่าอย่างนี้
เออเหรอ
ค่ะเขาจะเอาหนูไปอยู่ด้วยนะทีเนี้ยหนูก็บอกว่าโอ๊ยหนูวิ่งหนีเขาแทบตายเขาเป็นผู้ชายหน้าตาหล่อหล่อ
เออ
หล่อแต่เขาจะเอาหนูไปอยู่ด้วยเขาบอกว่าหนูไม่ไปหนูบอกว่าหนูมีครอบครัวแล้วหนูบอกอย่างนี้
อืม
เอ้ยหนูไม่ไปอยู่ด้วยหรอกหนูบอกว่างี้หนูก็วิ่งหนีจนหนูตื่นแต่ว่าหนูจำเลขได้
อืม อืม
หนูจำตรงเลขสโลงได้แต่ทีนี้หนูก็เลยตื่นขึ้นมาตื่นตอนตี 4ตื่นขึ้นมาโอ้ยไปดูในทำนายฝัน เป็นพญานาคเขาเป็นพญานาคนี่ก็ต้องเป็น เป็น59แน่นอนแล้วทีเนี้ยงูก็ต้องเป็นหนึ่งหนูก็เลยถูกมา130,000
อืม อืม เนอะ
หนูก็จดไว้แล้วทีเนี้ย
แล้วไปแทงไหนแทงเมืองไทยหรือแทงที่นู่น
แทงเมืองไทยค่ะเพราะว่าหนูก็มีคนที่เขาขายที่เมืองไทย
อืม อ๋อ
แล้วทีนี้หนูก็เลยฟังคลิปของคุณอริชัยที่มีผู้หญิงคนนึงฝันแล้วก็เขาตีเป็นเลขอ่ะ159อุ้ยตรงเป๊ะ
อืม เหรอ <laughs>
อุ้
อืม
ย
อืม
ตรงเป๊ะเลยหนูเอาไปอวดเพื่อนใหญ่นี่ดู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 
อืมอืมอืม
ดูหนูแล้วหนูก็ติดตามหนูยิ่งศรัทธาใหญ่เลยค่ะศรัทธามากเลย
อืม
แล้วทีนี้งวดที่แล้วเนี่ยที่คุณอริชัยที่มีคนอธิษฐานจิตว่าถ้าเกิดถูกหวยถ้าเกิดถูกหวยเบอร์อะไรเบอร์อะไรเนี่ยฮะที่หนูส่งไปน่ะ
อืม อืม
เขาจะไปหาอันเขาจะไปลอดใต้โลงศพหลวงปู่ท่าน
อืม อืม
นั่นแหละนั่นเห็นไหมออกถ้าเกิดใครซื้อเป็นก็ออกสามตัวตรงเลยเนาะคุณอริชัยเนาะ
อืม ใช่ใช่
โอ้ ยหนูนี่ ไม่ซื้อ
แล้วได้เคยไปลอดสรีระหลวงปู่ไหม
ยังเลยค่ะ
เหรอ
2 ปีแล้วนี่ค่ะยังไม่หนูเดี๋ยวหนูก็ได้เดี๋ยวก็ได้หนูจะตาม1444ที่
<laughs>
ที่คุณหนูจะตาม
อืมอืมอืม
หนูเชื่อไหมคะคุณอริชัย หลวงปู่นี่หนูเชื่อสนิทหนูมีอยู่ครั้งหนึ่ง
อืม
ตอนนั้นน่ะที่หนูมาอยู่สิงคโปร์แรกๆเลยแล้วหลวงปู่บอกว่ามาเข้าฝันหนูตอนแรกหนูไม่เชื่อหรอกแล้วทีนี้หลวงปู่มาเข้าฝันเพื่อนเพื่อนคนศรีสะเกษคนแถวไผ่พัฒนานั่นแหละ
วัดไพรพัฒนา
เขาเอามาให้หนูเขาเอามาให้หนูเหรียญหนึ่งแต่ว่าหนูบูชานะ10,000
เฮ้ย
อ่า
ทำไมแพงจัง
หนูบูชากับเขา10,000แต่ว่ามันเป็นเหรียญเก่าแก่เหรียญสมัยที่ว่าเขาได้มาจากมือหลวงปู่ไงคะ
เหรอ
อ่า ค่ะได้มาจากมือหลวงปู่เลย
อืม เป็นเหรียญอะไรเทวดาเล่นดินหรือเปล่า
ใช่ค่ะใช่อันนั้นเป็นได้มาจากคนแบบว่าคนในหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ที่ว่าได้มาจากมือหลวงปู่เลยหนูก็เลยเออโอเคบูชาไปแต่เขาให้มาเหรียญหนึ่งไอ้หนูก็เลยแบ่งให้แฟนไปเหรียญหนึ่งแล้วก็เหรียญที่ได้มาฟรีน่ะหนูอธิษฐานเอาหนูก็อธิษฐานจิตว่าถ้าเกิดตอนนั้นหนูไม่ได้ศรัทธานะคะหนูก็เลยบอกว่าหนูก็เลยท้าหนูเลยท้าเขาบอกว่าให้ท้า
อืม <laughs>
คนที่ให้มาเนี่ยเขาบอกให้ท้าเอ้าถ้าเกิดอยากเห็นปาฏิหาริย์หลวงปู่ท้าสิเขาบอกว่าอย่างนี้หนูก็เลยเอ้าสวดมนต์เสร็จหนูก็ท้าทีนี้เอ้าถ้าเกิดหลวงปู่มีจริงหรือหลวงปู่ศักดิ์สิทธิ์จริง มาเข้าฝันให้หนูเห็นเป็นแบบในความฝันหน่อยสิหนูบอกว่าอย่างนี้
อืม
ทีนี้ว่าคืนนั้นหนูสวดมนต์เสร็จหนูก็นอนโอ้ท่านมาจริงๆ <chuckles> ท่านมาจริงๆมาเข้าฝันหนู
เหรอ อืม
มาเข้าฝันมาบอกหวยตอนนั้นหวยมันออกอะไรนะ46ตอนนั้นอะเมื่อหลายปีก่อนหนูจำได้เพราะว่าหวยยังไงหวยยังไงหลวงปู่เนี่ยจะออกท่านจะมา46หรือไม่ก็64
อืม อืม
ตอนนั้นหนูถูกหนูไม่เชื่ออีกหนูไม่เชื่ออีกยังไม่เชื่ออีก หนูบอกว่าเอ้าถ้าหลวงปู่ ศักดิ์สิทธิ์จริงมาเข้าฝันหนูอีกรอบหน่อยสิหนูบอกว่าอย่างนี้คืนนั้นหนูเขาก็มาอีกจริงๆแล้วเขาบอกว่าถ้ามึงอยากถ้าอยากรวยเขาไม่ใช่เขาไม่พูดคำว่ามึงถ้าอยากรวย
อืม
ให้ไปสวดบทคาถานี้นะเขาว่าอย่างนี้
อืม
ตอนนั้นหนูไม่รู้จักแม่ชีบุญเรือนหนูไม่รู้จักนะคะ
อ๋อใช่ใช่
แม่ชีบุญเรืองตรงบุญเติมหนูไม่รู้จัก
ฮะ
แล้วทีนี้ท่านมาบอกไปสวดมนต์นี้แล้วจะรวยเขาว่างี้
อืม
หนูจำได้แค่นี้แล้วหนูก็จำมาเนี่ยอันนี้8 ปีแล้วนะคะเนี่ย
เหรอ
ที่หนูศรัทธาเขาเนี่ย
แล้วก็ไปตามหาบทสวดของแม่ชีบุญเรือนเหรอ
ตื่นเช้ามาหนูก็ search เข้าไปเขาบอกว่าแม่ชีบุญเรืองตรงบุญเติมหนูก็
อืม
search เข้าไปใน Google ใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็เขาก็ขึ้นมาเลย
อืม
นั่นแหละหนูก็สวดมาเรื่อยๆแล้วก็สิ่งปาฏิหาริย์น่ะจะเกิดขึ้นกับหนูเรื่อยๆแล้วถ้าเกิดหนูตกทุกข์ได้ยากหรือว่าหนูมีความลำบากใจหรือคับแค้นใจอะไรอย่างเงี้ยหนูเอ่ยถึงท่านเลยหนูสวดมนต์เอ่ยถึงท่านเลย
อืม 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 อืม
เห็นภายในพริบตาเลยค่ะ
อืม
อันนี้หนูแบบอู้เชื่อมากเลยเชื่อจริงๆแล้วแม่ชีบุญเรืองนี่นะอู้หนูฟังประวัติฟังอะไรอะไรแล้วอู้หนูศรัทธา
อืม
แล้วทุกวันนี้หนูสวดทุกวันสวดธรรมจักรสวดจักรพรรดิสวดพระราหูมหากาพย์สวดพระชินบัญชรแล้วก็มาสวดอันหลวงปู่สวงสวดหลวงปู่อะไรที่หนูศรัทธาอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืม
แฟนหนูเป็นทหารนะคะตอนนี้เป็นร้อยเอกค่ะเป็นร้อยเอก
อืม เหรอเอาเป็นคนสิงคโปร์เหรอ
ค่ะเป็นคนสิงคโปร์เป็นร้อยเอกแล้วปีหน้าเนี่ยขึ้นเป็นนายพันหนูอธิษฐานเวลาเขาจะไปฝึกอะไรเงี้ยเขาอธิษฐานจิตบอกว่าหลวงปู่ช่วยหน่อยนะคะแล้วทีเนี้ยไอ้ที่ว่าหนูให้เขาน่ะหนูบอกว่าถ้าเกิดมีอะไรคือเขาต้องไปออกหน่วยข้างนอกเงี้ยไปฝึกนะคะ
อืม อืมอืม อืมอืมอันตรายเหรอ
อันตรายแล้วหนูก็บอกว่าอธิษฐานนะให้ระลึกถึงปู่แล้วให้มองหน้าปู่แล้วระลึกถึงท่าน บางทีเขาก็ไปอาทิตย์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่าตอนนั้นช่วงไปฝึกนะคะก่อนที่ว่าเขาจะมาเป็นมาเลื่อนขั้นเขาต้องไปฝึกหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีนี้ก็เกิดปาฏิหาริย์หลายๆอย่างหนูก็เลยโอ้หนูศรัทธาเวลาเกิดอะไรขึ้นมาหรือว่าจวนตัวอะไรอย่างเงี้ยหนูจะนึกถึงท่านเลยเพราะว่าตอนนั้นหนูได้บัตรหนูจะทำบัตรไงคะทำบัตรแล้วทีเนี้ยหนูมีปัญหาที่นี่มันเป็นอะไรที่ยากที่จะเป็นคนของประเทศนี้หนูได้ PR ไงคะ
เหรอ
คือ PR หมายถึงว่าคนของประเทศที่นี่ครึ่งหนึ่งแล้วยังไม่ถึงเต็มตัวเพราะว่าหนูไม่เอาเต็มตัว
อืม
หนูจะกลับไปอยู่ไทยไงคะพอจะมาเช็คที่ว่าเขาจะทำบัตรของประเทศเนี่ยครึ่งตัวเนี่ย
อืม อืม
ทีนี้มันเป็นอะไรที่แบบตื่นเต้นแล้วทีนี้มันจวนตัวพี่แล้วเนี่ยหนูก็เลยบอกว่าโอ้หลวงปู่หนูก็กำหลวงปู่หลวงปู่ช่วยลูกในนะเนี่ยถ้าเกิดไม่ผ่านเลยลูกไม่รู้จะทำไงเนี่ย3 รอบแล้วเนี่ยยังไม่ผ่านเลยปู่
เออ
หนูก็อธิษฐานจิต แล้วทีเนี้ย ต้องผ่านนะปู่นะรอบนี้ต้องผ่านแล้วนะไม่ผ่านนะหนูเสียตังค์เยอะเลยนะหนูบอกว่าอย่างนี้
อืม
แล้วอธิษฐานจิตหาท่านแล้วท่าน อยู่ดีๆฮะ อันไม่เช็คอะไรเลยแล้วเขาให้ผ่านเลยโอ้แบบมีอะไรนะยิ่งเพื่อนหนูนะอีกคนที่อยู่ที่ศรีสะเกษนะโอ้อันนั้นปาฏิหาริย์แล้วหลวงปู่มาหาเขาตลอดเลยค่ะเนี่ยหนูต้องไปสัมภาษณ์คนนู้น
เหรอ
ได้แฟนด้วยกันที่นี่ไงคะโอ้อันนั้นโอ้หลวงปู่อันนั้นคนบ้านเขาไงคะหลวงปู่เนี่ยเหมือน
เหรอ เหรอ
มาหาประจำเกิดปาฏิหาริย์ประจำยิ่งกว่าหนูอีกคุณอริชัย
อืม ครับ
หนูอธิษฐานจิตบอกว่าเนี่ยปีเนี้ยหนูจะกลับแล้วหนูจะขอไปลอดใต้เนี่ย
อืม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 
หลวงปู่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กลับแล้วก็ต้องกลับไปสิงคโปร์อีกไหม
หนูว่า อุ๊ยกลับค่ะหนูเป็นคนที่นี่ครึ่ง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 อันนี้เลยค่ะ
อ๋อ
ค่ะหนูก็คงจะอยู่ที่นี่แหละค่ะแต่ว่าไม่รู้ว่าบั้นปลายชีวิตจะอายุยืนหรือเปล่าแต่บางทีก็กลับอาจจะเป็นคนชอบธรรมะธัมโมไงคะ
อืม เออดีดี
เป็นคนชอบธรรมะธัมโมเป็นคนชอบแบบ ยิ่งฟังของคุณอริชัยเนี่ยโอ้ยหนูแบบ
อืม
ศรัทธาแบบ1,000,000%น่ะ ฟังเนี่ยรู้ไหมว่าหนูแบบใจจดใจจ่อนะ ใจจดใจจ่อแบบว่าเอาวันเนี้ยเอา
อืม
จะวันนี้คุณอริชัยวันนี้เวลานี้เวลานะเอาหนูต้องเคลียร์เวลาหนูละต้องเคลียร์เวลารีบอาบน้ำรีบใจจดใจจ่อรีบสวดมนต์สวดมนต์เสร็จแล้วก็ต้องมันรีบนั่ง
อืม
นั่งฟังโอ้
อืม
ยวันนั้นเมื่อวานเมื่อวานนี้โอ้หนูเสียดาย
อืม
เสียดายสามตัวตรงๆเลยโอ้
อืม
ยวันหลังหนูจะไม่ทิ้ง1444นะคะคุณอริชัย
<laughs>
แล้วหลวงปู่ท่านแบบว่าโอ้เมตตาหนูแบบมาหลายรอบแล้วหนูก็ไม่รู้ว่า
มัน ใช่ อืม
คือหนูตอนนี้หนูศรัทธาจนมันเกิน1,000,000%แล้วค่ะมันเกิน
อืม น้องซันนี่เป็นอีกคนหนึ่ง ที่เจอเรื่องราวปาฏิหาริย์จากหลวงปู่สวงมากมาย ไม่ว่า จะเป็นตอนที่เธอขอสัญชาติสิงคโปร์ ขอ3 ครั้ง เสียค่าใช้จ่ายไปเยอะก็ยังไม่ได้ จนเธอต้องขอกับหลวงปู่แล้วเธอก็ได้ ปัญหาเรื่องงานที่เธอทำอีก เรื่องโชคลาภที่เธอได้จากเลขของหลวงปู่อยู่บ่อยๆรวมทั้งที่หลวงปู่มาเข้าฝัน และบอกให้เธอสวดมนต์แล้วจะรวย จากเรื่องราวทั้งหมดที่เธอได้เจอ ทำให้ทุกวันนี้ เธอมีความศรัทธาหลวงปู่แบบหมดใจ ไร้ข้อกังขาใดๆ และมีความเชื่อมั่นในตัวหลวงปู่1,000,000%ทุกคนที่ประสบกับปาฏิหาริย์จากหลวงปู่สวง ส่วนมากแล้วมักจะมาจากการท้าหลวงปู่ แต่จะต้องเป็นการท้าด้วยความศรัทธาและในทางที่ดีมิใช่เป็นการท้าทายแบบสบประมาทหลวงปู่ หากเป็นเช่นนั้น ก็จะเจอปาฏิหาริย์เช่นกัน แต่จะเจอในอีกรูปแบบหนึ่ง จะเป็นรูปแบบไหนนั้น เราไม่อาจจะรู้ได้ อิลิเมียอองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุทเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิลิกิเป ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ